الذي أمرنا بأن نترك السيئات والمنكرات وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد فاتح البركات وعلى آله وصحبه كنوز الخيرات. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่มารวมจุมอะห์ที่รักทั้งหลาย ขอให้พวกเราทุกคนตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่ว่าเราทำในสิ่งที่เขาใช้ ละทิ้งไม่ทำในสิ่งที่เขาห้าม นั่นคือการเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เกรงกลัวแต่ถูกต้องเหมือนในคุตบะห์ว่าฮักกอตุกอติฮี นะกลัวให้จริงนะไม่ใช่เหมือนกับกลัว มนุษย์ไม่ใช่เหมือนกับกลัวคนกลัวสัตว์กลัวผี วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน นะอัลลอฮ์ว่าอย่าจะแคบตายนะ อย่าแคบตาย จนกระทั่งว่าจะให้เราต้องให้เราเป็นคน มุสลิมคนมุมิน ที่แท้ก่อนนะ ไม่ใช่มุมินเฉพาะบัตรประชาชน ในแจ้งเกิดไม่ใช่มัน นั่นแหละ เมื่อถึงขนาดนั้นแล้วนะเราตักว่าเราเก่งกว่าแต่ถูกต้องแล้วนั่นแหละตัวว่าตายได้ นะ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่มารวมจุมอะห์ที่รักทั้งหลาย ถ้าหากว่าเรา ติดตามข่าวสาร รอบโลก นะซึ่งในช่วงนี้จะไม่มีอะไรผ่อน เกือบจะทุกช่องนะจะต้องออกข่าว การทำสงครามกันนะ ที่แผ่นดินปาเลสไตน์ นะที่แผ่นดินปาเลสไตน์นะระหว่าง คนมุสลิม กับ คนต่างศาสนิกนะยิวนะศาสนายิว ลัทธิไซออนิสต์ ซึ่งถ้าว่าเราแลจากเหตุการณ์นี้นะเรา ได้ข้อคิดอะไรบ้างนะ ทำให้เราคบคิดเราได้นึกคิดอะไรบ้างในฐานะที่เราเป็นคนมุสลิม นะรวมโลกกัน นะเพราะเราอย่าลืมว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะกล่าวเอาไว้ในวจนะในหะดีษของท่านว่า นะ อันมุสลิมูนะยาชุดดูบะดูฮูบะดอน ฟะอินฮะดามะยุซอูฮุฮะดามะกุลลุ นบีว่า ความเป็นพี่น้องมุสลิม เปรียบเสมือนเปรียบประหนึ่งดัง โครงสร้าง บ้านเรือน ตึก ซึ่งถ้าหากว่าส่วนหนึ่งส่วนใดกรุบ พังลงมา ทั้งหมดก็จะพลอยแข้งไปด้วยก็จะพลอยเสียไปด้วย นั่นคือนะคำสัจธรรมที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้แรงตั้งเอาไว้ นะและก็เหมือนกันนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในนะ อัลกุรอานสั้นๆว่าอินนามันมุมินูนะอิควะตุน ความเป็นพี่น้องมุสลิมมุมินนี่ พี่น้องมุมินพี่น้องมุสลิมทุกคนเป็นพี่น้องกัน นะซึ่งความเป็นพี่น้อง รวมศาสนา ใกล้ชิดเน้นแฟนว่าการเป็นพี่น้องรวมสายเลือด นะ ซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะที่ว่า พี่น้องนะมุสลิมของเราในประเทศปาเลสไตน์หรือว่าที่กาซา จังหวัด กาซาที่ว่าเขาถูกคือที่ถูกทำร้าย นะ และก็มี กลุ่มหนึ่งนะขึ้นมาปกป้องนะมาบ้านเกิดของเขา ซึ่งเราในฐานะพี่น้องมุสลิมที่รวมศาสนากัน เรามีความสามารถอะไรบ้างนะที่ว่าสามารถจะ ช่วยเหลือพี่น้องของเราได้ ก็ให้เราทำตามความสามารถไปนะ ให้เราทำตามความสามารถไปเพราะการช่วยเหลือพี่น้องของเรานี่มันมีคุณค่ามีฟาดิลัตนะถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความสามารถที่จะไปปกป้องแผ่นดินของเขาแทน เขาถ้าเราต้องหยิบยื่นความช่วยเหลือของเราไปยังเขาเพราะอย่างไรเราต้องเป็นคนเดียวไม่ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมนะเมื่อซึ่งคุณค่าการช่วยเหลือพี่น้องมุสลิม เป็นนับถือรวมศาสนากันมากมายนะเหมือนหะดีษตอนหนึ่งแต่ว่า เหมือนที่นบีของเราได้กล่าวไว้เหมือนกันล่ะว่า มันกอรบะกุรบะตันอัน มุสลิมินกุรบะตาอัดดุนยานบีว่ามันใครก็ตามที่ว่าช่วยเหลือนะ พี่น้องมุสลิม ช่วยเหลือหนึ่งนะในดุนยานี้นะความตกทุกข์ได้อยากเพียงช่วยเหลือหนึ่ง การบะฮุลลอฮุยอมัลกิยามะติ แน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาจะช่วยเหลือความทุกข์ยากนะความลำเค็ญนะของเราในวันอาคิเราะห์ นี่คือหมายความว่า เป็นการช่วยเหลือ ที่ พ่อจะได้นะพ่อที่เราพ่อจะทำได้นะเหมือนที่ ตัวมัมก็ประกาศแล้วว่าให้ช่วยเหลือพี่น้องของเรานะร่วมนะ ร่วม เงินร่วมเบียร์นะเพื่อต้องการที่จะไปบรรเทาให้แก่เขาเล็กๆน้อยๆเท่านั้น การทำนิลละแล้วนะ อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่มารวมจุมอะห์ที่รักทั้งหลาย นะ ความตายเขาเรียกว่านะความตาย นะเป็นสัจธรรมหนึ่งที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ เป็นความจริงหนึ่งที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ ให้โกไปกับดุนยานี่นะโกไปกับโลกดุนยานี่ นะ ที่ว่าเราเห็นกัน พี่น้องของเราคนที่เรารู้จักพ่อแม่พี่น้องของเราที่ว่าเขาล่วงลับกันไปแล้ว นั่นคือ เป็นเรื่องจริงนะเป็นสัจคือเราเป็นสัจธรรม นะ เป็นเรื่องจริง นะถึงความตาย นะเราไม่ได้รู้เวลา ไม่ได้รู้สถานที่ไม่ได้รู้คณะ นะ ซึ่งความตาย ความตาย นะ มัน ความตายคือไม่ใช่การจากลาก็เรียกว่าเทอุลามะว่าความตายไม่ใช่การจากลาเพียงแต่ว่าการเดินทางไป จากสถานที่หนึ่งยังสถานที่หนึ่งนะ แต่ว่าเราไม่สามารถจะเห็นได้ไม่สามารถจะติดต่อสัมพันธ์ได้ นะซึ่ง จริงแท้แน่นอนนะชีวิตหลังความตายที่ว่าวาญิบคนเราคนมุสลิมทุกคนจะต้องเชื่อว่าหลังความตายมันยังชีวิต มันยังชีวิต หนึ่งเลยนะและก็เป็นชีวิตที่ถาวร นะเป็นชีวิตที่ถาวร ซึ่งหมายความเพื่อ นะที่ว่าเราเห็นคนนู้คนนู้ก็ลบไปลาคนนู้ก็ ไปแล้วลาคนนี้ไปแล้วลานั่นคือเป็นข้อเตือนใจให้เราและก็พี่น้องทุกคน ต้องนึกพิจารณาอยู่ตลอดเวลาว่า เรา เก็บเสบียงไว้หรือไม่นะเพราะความตายคือการเดินทาง เราเก็บเสบียงตังไว้หรือไม่นะที่ว่าเราจะเดินทางไปยัง โลกหนึ่งลาวนะโลกที่ว่า เราไม่เห็นนะแต่ว่าเราต้องเชื่อ เพราะหลักการชีวิตเรื่องหลักการยึดมั่นเราต้องเชื่อว่าชีวิตหลังความตายมันยังนะ ตายแล้วไม่ได้มาเกิดไหม ตายแล้วเกิดไหมเกิดไหมนั่นคือไม่ใช่หลักการของอิสลาม นะเนี่ยซึ่งเมื่อว่าเรารู้ว่าความตายมันเป็นสัจธรรมมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ชีวิตหลังจากนั้นมันยั่งมากมายทะลุยเลย นะก็เรานะและกับพี่น้องทุกคน นะให้จากเตรียมเสบียง นะกาเกียมเสบียง เทดี เหมือน ในกุรอานว่าตะซาวะดูฟาอินนะค็อยรัซซาดิตักวาอัลลอฮ์ว่าแรงว่าจริงแต่แน่นอนเลยว่า อัลลอฮ์ว่าใช้พวกเรานี่สะสมเสบียงตั้งเอาไว้ ฟาอินนะค็อยรัซซาดีเพราะเสบียงที่ดีเลิศที่สุดหลังจากที่ว่าเราจะนำไปกินนำไปใช้หลังตายคือความตักวานั่นแหละเราไปในกุตบะห์ที่เราเลี้ยงที่แล้ว ตักวาเลยทำในสิ่งที่เขาใช้ละทิ้งในสิ่งที่เขาห้าม ละสิ่งในสิ่งที่เขาห้าม นั่นคือความตักวาด้วยกับความมีอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ นี่นะ เราลองเราแล้วกันพี่น้องทุกคนลองมาคิดเลยว่าถึงเวลาแล้วไหมนะที่ว่าเราจะตักวาของอัลลอฮฺตะอาลา ที่ว่าเราจะสลัดทิ้งสิ่งที่ ศาสนาห้ามออกไปหรือว่าเราไม่ไปทำสิ่งที่ศาสนาห้าม เนี่ยและเราไปทำในสิ่งที่เขาใช้มายังบวช ฮัจญีซะกาต เนี่ยแล้วก็อื่นๆอีกมากมายของที่เขาใช้ เพื่อว่าอะไรนะเพื่อว่าเราจะได้เป็นผู้ที่มีความตักวามีเสบียง ลบไปสู่พระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะไม่จะเพื่อที่จะไม่ให้เราพี่น้องทุกคนนี้จะต้องลบไป สุขใจเสียใจ ในวันข้างหน้าเหมือนดังคนเหมือนดังผู้ที่ปฏิเสธกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าถูกกล่าวในอัลกุรอานชัดเจนเลยว่า นะถูกกล่าวในอัลกุรอานชัดเจนเลยว่า อัลลอฮ์ว่าเพื่ออัลลอฮ์ว่าในวันนั้นแหละนะในวันที่ว่า นะวันอาคิเราะห์วันเด็กก็สอบสวน วันเด็กก็ลงโทษ มันยั่งโบยั่งคนที่ปฏิเสธกับอัลลอฮ์แรงว่าพันนี้เลย ยาไลตานีกุนตุตุรอบานะสั้นๆเนี่ยฮะซึ่งคนที่ปฏิเสธกับอัลลอฮ์ตะอาลาคนที่ไม่ตักว่านะว่า นี่ถ้าหากว่า ยาไลตานีเป็นไปได้ไหม ได้ไหมล่ะที่ว่า ทุกท่านเทวะขอให้ฉันขอให้เรานี่กลายเป็นดินเป็นฝุ่นเสียดีวะล่ะ นะ เพราะอะไรเพราะดินเพราะฝุ่นมันไม่ถูกสอบสวนมันไม่ถูกอาซาบมันไม่ถูกลงโทษ เนี่ย นะอัลฮัมดุลิลละห์นะในกุตบะห์สั้นๆวันนี้ นะ เราขอนาซีฮะห์ให้แก่ตัวเราเองเลยครับพี่น้องทุกคน นะ แคบกันนะแคบกัน แคบเสบียงนะแคบกันเตาบัต นะแคบกันกอดอแคบกับชดจ่ายในสิ่งที่ว่าเราไม่ได้ทำ ลวงเลยมาตั้งแต่แรกเราบรรลุนิติภาวะ15 ปี นะ เนี่ย มาตอบัตกันนะ มากอดอกันนะมาทำเพิ่มพูนในสิ่งที่ดีเพื่อที่จะให้เราไม่เป็นกำดังบุคคลตัวเล้งอยู่ในกุรอานแต่กระเดียงอยู่ว่า ให้เราไปเป็นดินจะดีว่าตัวเนื้อนะเพราะวันนี้คือเป็นวันที่ร้อนนะเป็นวันที่อาซับนะ คนไม่สามารถที่จะ สนองรับได้ นะและก็เราไม่สามารถจะรู้ว่าวันไหนคืนไหนเวลาไหนสถานที่ไหนที่ว่าเราจะ ลบไปหาตัว ไม่รู้วันเวลาที่แน่นอน เนี่ย ก็คือเพื่อต้องการที่จะอยากให้เรา รวมตัว นะรวมตัว ฉะนั้นนะเราและกับพี่น้องทุกคนในคุตบะห์สั้นๆวันนี้หวังว่ามันได้เป็นข้อคิดนะและก็นำไปสู่การปฏิบัติ นะ ด้วยกับความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อเตรียม อามาล เตรียมเสบียงที่ว่าเราจะเดินทางไป อีก สองโลกลานะโลก ในระโลกอัลลัมบารซักโลกความตายและก็โลกอาคิเราะห์ที่ถาวรนะวันอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอ นะ โลกดุนยานี่คือหมายความว่า เป็นสิ่งที่ว่า ทำให้เราหลงนะเราเผลออยู่ในโลกดุนยาแต่ว่าวันอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอแต่ว่าโลกอาคิเราะห์โลกหลังความตายนั้นคือโลกที่ ยั่งยืนและถาวรและไม่สามารถจะวนกลับมาได้แล้วนะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอามิลัศอลิฮันฟะลินัฟซิวะมันอาซาอะฟาอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิฎัลลามินลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسكرنا أنت مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر.
أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين وكل من هو عدو للدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.